อ่าก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Zoey กันอีกเช่นเคยนะฮะ แม้วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟอีกแล้วฮะ เซิร์ฟเดิมเนี่ยไม่ต้องถามว่าเซิร์ฟไหนอ่ะ เป็นเซิร์ฟเอ่อ PVPCraftPocket นะฮะ แน่วันนี้ก็ทำการเปิดเซิร์ฟใหม่อ่ะ เนื่องจากปิดทำงานตัวรในสร้าง spawn ใหม่ ว้าว นะฮะ นี่ดู spawn What the fuck ฮะ แม่งโคตรสวย โดยให้แอดน้ำนะ แอดน้ำในกลุ่ม ในกลุ่ม Minecraft นะฮะ สร้างให้ฮะ โอ้จ้างสร้างมา จ้างแล้วแบบโหโคตรสวยฮะ อลังการยิ่งใหญ่ฮะ แม่แม่เหมือนใครจริงๆอะดูดิ มันมีเซิร์ฟไหนเป็นอย่างนี้ อ่า ดูดู มีเซิร์ฟใครเป็นอย่างนี้มั้งล่ะ ตอนนี้ทำงานเปิดตัวแล้วนะฮะ ส่วนใครที่อยากเข้าก็เข้ามาเลยนะจ๊ะ อ่านะ ผมก็เป็นคน เออ เป็นผู้โปรโมทเซิร์ฟนี้ให้เลยนะฮะ นะ เนี่ยก็มีพวกของ ตอนนี้ยังมีแค่ shop diamond อยู่ ห<laughs> รือเขายังไม่สร้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ หรือไง อ่ะ แล้วพอดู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 โอ้โหแม่งโคตรสวยอะพี่น้องนะ อืม รู้สึกว่าของมันจะถูกลงนะจากการเปิดของ เอ่อ ครั้งที่แล้วใน ใน spawn แบบอื่น ไม่ใช่ spawn วันนี้นะ spawn เก่ากว่า เออ อ่านี่ก็เป็นของฟรีเหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมเด๊ะๆ <laughs> ของฟรีไม่มีเปลี่ยนนะ นะจ๊ะ อ่า นี่ฮะ Master เอ่อ Master of Art นะฮะ แล้วทำ spawn เซิร์ฟเนี่ย คนนี้นะฮะ ที่คนทำเซิร์ฟให้ โอ้โห สุดยอดนะ ผมรอคอยมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ อือหือ ก็จะเปิดได้นี่ โอ้ย แหลกเว้ย <laughs> ก็ขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ เออ นี่แม่งโคตรสวยเลยแม่น้อง อือหือ หัดสร้างอีกร้อยปียังสร้างไม่ได้เลย what the fuck โอ้โห แบบอยากบินชมเลยฮะ อืม นี่ฮะ อ่า นี่ แอด เอ่อ แอดมินนะ เจ้าของเซิร์ฟเลยแหละ นั่นแหละ คุณ Trying Gamer นะ อ่า เฟซเขา Facebook ที่ใครแบบอยากเจอโปรแล้วอยาก อยากแจ้งโปรก็ทักไว้นะต้น Love Oil นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมเขียนชื่อเฟซเขาไว้ดีกว่านะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะ ไง โอ้โหนะ อาหารฟรี อาหารฟรีซะดีไหมนะฮะ หนึ่งบาท แม่ ฟรีซะเลยก็ไม่ได้นะพี่ต้น <laughs> นะฮะ อืม เราไปดูข้างล่างนี่คืออะไรวะ ผมก็เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย เอ้า มันไม่มีให้ลงไป What What ลงมาไม่ได้ อือหือ สปาแบบใหม่นะ อ่ะ นั่นไง นี่ไงเฟซเขา Facebook ต้น Love Oil หรือเปล่าวะ เขาอ่านอย่างนี้เปล่าวะ <laughs> เออ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะจ๊ะ อะไร info info นะ info นะ info ไหน ไม่มี เนี่ยดูฝั่งนี้ดิฮะ Info ผู้สร้าง นักสร้างอันดับหนึ่งของประเทศไทยเอาผมยอมรับครับพี่พี่เก่งเหลือเกิน เออมีคนรับรองนะ เอ่อ พี พี Gaming Game Master ที วี ซี ลอดดาร์เกมเมอร์ มิสเตอร์เอ็กกี้อ่า เนี่ยแบบเครดิตที่เขาแนะนำมั่นใจ นะจ๊ะ อ่าแล้วก็นี่อะไรรายชื่อลูกค้า ที่เคยใช้บริการ Apple Craft นะครับนะก็คงรู้จักนะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟดังเลยนะอ่าที่แอดมินเป็น Tiger อะไรนี่แหละนะจ๊ะ เอ็ม ซี Avenger Master Master โอ้กูก็ไม่รู้จักนะนี่ <laughs> Number Pocket เออกูก็ไม่รู้จักเหมือนกันแล้วฮะ One Craft นะฮะ และอื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะนี่ อ่ะเราไปดูเอิมอะไรวะเนี่ย วาร์ปมันไม่มี Home Zone อ่ะเดี๋ยวดู พี วี พี กันเป็นแบบไหนโอ้ว้าวโอ้โหไอสัตว์ยังก็รูเมท What the fuck ฮะโอ้ยอย่าเพิ่งตีเขาโอ้ยอย่าตีเขา What the fuck กูกำลังรีวิวเลยแม่เย็ด <laughs> ก็ฮะเราจะพาไปดูอืมอะไร Home Zone Home Zone เปลี่ยนไปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ ดึงโอ้โหแม่งแหลกกระตุกดึกดึกดึกเลยนะ <laughs> ทีเดียวนะจ๊ะอ่ะเราไปดูกันอืม อืมดืด ดืดโอ้โหแม่งหลุดโอ้ยแม่งกระตุกวอดเลย fuck <laughs> โอ้ย โอ้ย เย็ดแม่อ่าไปดู home zone ดีกว่านี่จ้ะ โอ้โหเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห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 ไม่มีป้ายข้างหลัง fuck นะจ๊ะก็มันเพิ่งเปิดวันนี้มั้งผมก็ไม่รู้นะเห็นเปิดอยู่ก็เลยมาเข้ามาดู เกิดอารมณ์อยากรีวิวอยากโปรโมทอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็เลยจัดให้นะจ๊ะนี่อ่ะ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับแน่สำหรับอืม เออเซิร์ฟนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะกูกลับสปาแป๊บ ก็ ใครที่อยากเล่นก็เข้ามาได้นะผมก็ เป็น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 คนที่หล่อมากในเซิร์ฟนี้ไม่ใช่นะก็ จะเป็นเซิร์ฟที่ดีนะเออมี monster มันมี monster ด้วย โอ้ what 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 อะไรวะอะไรวะมี monster ได้ไงวะ ไม่รู้นะจ๊ะอ่าเนี่ยแอดมินมันไม่ใส่ skin แล้วพี่ โอ้โห ใส่ skin อเล็กเลย <laughs> แหมไม่ตรงไม่ใส่ skin แล้วฮะเออนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ subscribe นะกูยังหากิจกรรมให้พวกมึงไม่ได้เลยก็รอพวกมึงบอกกูมาอยู่นะฮะเมื่อไรพวกมึงจะบอกกูฮะ เอออ๋ออ๋อนี่ขอให้เปิดมาให้ทดสอบใช่ไหมแต่เปิดจริงๆนี่เย็นๆนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากเข้ามาก็รอเย็นๆได้นะถ้าเจอตอนนี้ก็ยังไม่ แบบยังไม่เอ่อ ยังไม่อะไรวะ ยังไม่เรียกว่าอะไรเดีย ยังไม่ได้เอ้ยไม่แบบยังไม่เห็นเปิดนะจ๊ะก็รอเย็นๆนะจ๊ะเพราะเขาจะเปิดจริงๆรอเย็นๆนะเนี่ยเปิดให้ทดสอบฮะ น่าจะขอขอบคุณกันด้วย นะเอาคลิปนี้ก็ขอลาไว้ที่นี้แล้วครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ